สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอ็กซ์นะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนจอโทษทีครับ เปลี่ยนลำโพงนะครับสำหรับ iMac ปี 2010 นะครับ อันนี้ลำโพงเก่าลูกค้า เสียงแตกแล้วนะครับผม อันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับลำโพงรุ่นนี้ยังพอมีเปลี่ยนอยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องลำโพงแตกก็มาให้ทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยนได้นะครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สามารถใช้บริการในทุกสาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศก ยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าว เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ เดอะมอลล์ท่าพระเดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์บางกะปิ Mega Bangna นะครับผมสำนักงานใหญ่อยู่ ประเวศนะครับไอฟิลบางนานะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยู่ใกล้ก็สามารถใช้บริการได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็จบงานนะครับกับการเปลี่ยนลำโพงนะครับ iMac ปี 2010 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ